ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้ายเลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสร้อยหัวใจร เป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญจืนชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่ที่ชวนที่เชิญควันเอ้ยมันเปินสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาน้องน้าน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยกวางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองครั้นจะร้องลำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลียวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพริ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชมอ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย
พอนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมัน สายย้อนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนทันเคล้าควันโปรยฟ้าไปขาวไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการรวมใจเป็นหนึ่ง อาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มต้นด้วยรำวงเริงสงกรานต์นะครับเพลงนี้เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับ วันนี้ก็ จริงๆเรารำวงกันมาหลายวันแล้วนะครับอย่างที่บอกที่คุยเมื่อวานว่าสงกรานต์เนี่ยปีนี้ ประเทศไทยเราสร้างบรรยากาศตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาเลยก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับแล้วก็เรื่อยไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังสิบสามเมษายนแถวบางแสนแถวพัทยานะครับวันไหลอะไรเขาก็ยังจัดอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จัดให้มันเหลื่อมๆกันนะจะได้มีคนไปเที่ยวกันเยอะๆนะ ถ้าเกิดว่าจัดงานพร้อมกันเขาก็แบ่งกันไปเที่ยวคนก็จะน้อยลงใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะยังคงต้องฝากคุณผู้ฟังนะครับว่าช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงของเจ็ดวันอันตรายนะครับถ้าพูดถึงเจ็ดวันอันตรายเมื่อไหร่หลายคนก็คงจะนึกถึงเทศกาลอยู่สองเทศกาลเลยไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่แล้วก็เทศกาลสงกรานต์นะครับที่เขานับเจ็ดวันก็คือเจ็ดวันเนี้ยคนจะเดินทางเยอะๆนะครับพอคนเดินทางเยอะเนี่ย ก็มีด่านมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ต่างๆเนี่ยก็จะได้มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะในการดูแลตัวเองในการเดินทาง รถเยอะแต่ถนนน้อยแล้วก็คนอาจจะใจตรงกันในการเดินทางขับรถเส้นทางนู่นนี่นั่นนะครับเอารถส่วนตัวออกออกมากันเยอะโดยที่อาจจะไปใช้รถสาธารณะ น้อยลงนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ บขส.เองเขาก็ บอกว่า เอ่อรถ ที่มีการเตรียมไว้เป็นเส้นเป็นเป็นเป็นรถหลักเนี่ยก็คือ อย่างเช่นเดินทางจากอีกที่นึงไปอีกที่นึงที่มีการเตรียมไว้เงี้ยสมมตินะฮะเต็มหมดแล้วแต่ก็มีรถเสริมนะครับเพื่อที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนด้วยไม่ต้องห่วงนะครับก็ลองไป ดูที่หมอชิตที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะก็จะมีให้บริการอยู่ก็ เดินทางอย่างระมัดระวังอย่างปลอดภัยเจ็ดวันที่ว่านี้นะครับผมไม่ไม่ไม่อยากจะพูดว่าเจ็ดวันอันตรายแต่อยากจะพูดว่าเจ็ดวันนั้นให้คุณระวังนะครับคุณผู้ฟังครับ สิบเจ็ดถึงสิบเอ็ดอ่ะไม่ใช่สิ <laughs> อ่ะสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดเมษายนคุณผู้ฟังครับก็เจ็ดวันนั่นแหละก็ระมัดระวังกันในในช่วงของการเดินทางนะครับก็ก็จะมีไทม์ไลน์ว่าถ้าเป็นสิบเจ็ด ขาออก ใช่ไหมสิบเจ็ด สิบสองเออสิบ อ๋อเอาใหม่นะเริ่มใหม่นะฮะผมนี่สับสนเมื่อวานไปเล่นเอ่อเมื่อวานไปโดนน้ำสงกรานต์มาไม่ได้เล่นนะแต่ว่าจริงๆสงกรานต์ก็ทำงานนะฮะอ่ะถ้าเป็นสิบเอ็ดเนี่ย ขาออกจะมีปัญหาอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินข่าวว่าโอ้โหเส้นทางที่เดินทางไปภาคเหนือเดินทางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือแม้แต่ภาคใต้ก็ตามภาคตะวันออกก็ตาม รถติดคุณผู้ฟังครับคนเอารถออกไปกันเยอะเลยนะฮะ แต่ปีนี้ เรารู้สึกจะได้ยินข่าวน้อยนะว่ารถจะติดแช่ไว้เป็นเวลานานๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมีถนนสายรองมันมีอย่างไปโคราชเนี่ยไปจากโคราชไป มันก็จะมีมอเตอร์เวย์ใช่ไหมนะครับจากจากแถวๆที่เขาสร้างใหม่ไปโคราช แต่ว่าเขาจะเปิดให้ใช้เป็นบางเป็นบางบางเวลาบางช่วงก็คือโดยเฉพาะช่วงเทศกาลแบบนี้เพราะมันยังไม่เสร็จไง แล้วบางคนขึ้นมอเตอร์เวย์ทางนั้นไปเนี่ยโอ้โหปั๊มน้ำมันก็ไม่มี จะเข้าห้องน้ำก็ต้อง อดทนอ่ะนะเติมน้ำมันไปให้เต็มอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องระมัดระวังแล้วก็มันก็จะมีคำแนะนำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ไปเหนือก็เหมือนกันรถติดเหมือนกันแต่ก็ปีนี้ ก็ดีหน่อยนะครับคุณผู้ฟังแต่มันก็ยังติดนะอ่ะสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ด สิบสองอย่างเงี้ย คนก็จะเริ่มออกเดินทางกันไป พอสิบหกโอ้โหต่างคนต่างพร้อมใจมา บางคนจะมาสิบห้าก็เสียดายใช่ไหมมันจะมีวันหยุดสิบหกอีกวันหนึ่งใช่ไหมก็เดินทางเช้าสิบหกแล้วกัน แล้วพอหลายคนใจตรงกันเนี่ยโอ้โหคุณผู้ฟังครับ มันก็มาแออัดอยู่ตรงคอขวดไอ้ทางเข้ากรุงเทพนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นทุกสารทิศนะครับแถวสระบุรีแถวรังสิตแถวพระรามสองแถว พุทธมณฑลใช่ไหมฮะตรงนั้น แถว สุขุมวิทอะไรเนี่ยนะครับเอกมัยนะครับถ้าไปดูบรรยากาศแถวสถานีขนส่งบ้างเวลาขาเข้ามาเนี่ยฮะคุณผู้ฟัง โอ้โหข้าวของเครื่องใช้เต็มไปหมดเลยกลับบ้านไปต่างจังหวัดพ่อแม่ก็เป็นห่วงก็จัดข้าวจัดของให้เยอะเต็มไปหมดเลยแล้วขนกันมาคุณผู้ฟังครับโอ้โหนะก็ ก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางก็ต้องบอกว่าระมัดระวังกันด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากรายการรวมใจเป็นหนึ่ง กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการสนับสนุนรายการนะครับเป็นห่วงคุณผู้ฟังด้วยแล้วก็ขอบคุณ ความ ความเอื้อเฟื้อนะครับจากทางด้านของทีมงานของวิทยุศึกษานี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะไม่ค่อยได้หยุดกันหรอกทำงานเนี่ยแหละดูแลความเรียบร้อยเรื่องการออกอากาศกันนะครับ แล้วก็สลับเวรกันอยู่เพื่อที่จะให้ สถานีเนี่ยสามารถออกอากาศได้คุณผู้ฟังครับก็มาคุยกันในช่วงแรกนะครับอ่ะไปฟักอ่ะไม่ไม่ใช่ไปฟัก <laughs> ผมก็ ลิ้นพันคุณผู้ฟังครับวันนี้วันสงกรานต์เนาะ ก็ยังไงก็มีความสุขกันนะครับไปพักฟังเพลงและสิ่งที่น่าสนใจช่วงหน้ามีสารคดีดีๆเรื่องอาชีพมาฝากคุณผู้ฟังครับ
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, the tone tone, the hits, the feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come ram wong and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song, let's come rum wong and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, the feet dancing Songkran.
Hear you, my dearest love, my heart's pounding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby, let's splash away. We dance all day, Songkran. Let's sing this pretty song, let's come ram wong and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song, let's come ram wong and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, the feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let's come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come ram wong and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song, let's come ram wong and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, the feet dancing Songkran.
Hear you, my dearest love, my heart's pounding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, Oh my baby, let's splash away. We dance all day. สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์ Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy สงกรานต์
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beats, from Ton Ton, the hips, the feet dancing Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beats, from Ton Ton, the hips, the feet dancing Songkran.
คุณผู้ฟังครับปัจจุบันนั้นหลายอาชีพเป็นที่ต้องการของคนตาบอดนะฮะหรือว่าคนพิการเนี่ยมาก แต่ก็มีไม่กี่อาชีพนะครับที่ คนพิการสามารถที่จะทำได้โดยไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆคุณผู้ฟังครับ อาชีพเกษตรเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนพิการทางการเห็นหรือคนตาบอดเนี่ย ที่อยู่ในต่างจังหวัดเขาทำกัน บางคนก็ ถ้ามองเผินๆลองนึกภาพคนตาบอด ทำอาชีพเกษตรทำยังไง ก็ยังอาจจะยังคิดไม่ออก แต่ว่า ลองไปดูคุณเจรวัฒน์ลาว่าง ที่อยู่เชียงใหม่ เขาทำอาชีพเกษตรได้ เลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวมีลูกจนโต ส่งเรียนจนโต วันนี้มีสารคดีชิ้นนี้มาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ กับคุณเจรวัฒน์ลาว่างจากเชียงใหม่ครับ
เกษตรกรรมของประเทศไทยเชื่อว่ามีมานานตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาแล้วเนื่องจากดินแดนที่เป็นคาบสมุทรอินโดจีนมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเราแสนอุดม สมบูรณ์ การเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพดั้งเดิมของไทยเนื่องจากประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตข้าวของโลกผู้คนในอดีตสืบทอดการทำเกษตรให้ลูกหลานยึดถือเป็นอาชีพหลักมาโดยตลอด การเกษตรของคนไทยได้มีการพัฒนาตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศและภายนอกประเทศซึ่งเกิดจากการติดต่อค้าขายมากขึ้นอิทธิพลจากภายนอกเหล่านั้นมีผลต่อทิศทางการพัฒนาการเกษตรของไทยในปัจจุบันค่อนข้างมาก ถึงแม้ปัจจุบันเราไม่ใช่ประเทศที่พึ่งพาเกษตรกรรมเป็นหลักแล้วแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเกษตรกรที่มีโอกาสจะพัฒนาภาคการเกษตรในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ที่ใดในโลกให้เจริญรุ่งเรืองเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประชากรโลก ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยจึงเข้าสู่ยุคเกษตรเชิงเศรษฐกิจเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ปัจจุบันการเกษตรมีทางเลือกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกษตรแบบธรรมชาติ เกษตรแบบทางเลือก เกษตรแบบเศรษฐกิจ เกษตรแบบไร่นาสวนผสม โดยเกษตรแบบธรรมชาติจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากสังคมในยุคปัจจุบันให้ความสนใจกับสุขภาพมากขึ้น เกษตรแบบทางเลือกจะเน้นการผลิตทางการเกษตรและวิถีการดำเนินชีวิตของเกษตรกรที่เอื้ออำนวยต่อการฟื้นฟูและการดำรงรักษาไว้ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศและสภาวะแวดล้อมโดยมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจและสังคมที่เป็นธรรม เกษตรแบบเศรษฐกิจจะเน้นหนักไปทางพืชผลไม้เชิงเดี่ยวที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในด้านการเจริญเติบโตเช่นอ้อย ปาล์ม ยางพาราพืชเหล่านี้มีการเจริญเติบโตให้ผลสูงใช้เนื้อที่น้อย การเพาะปลูกการบำรุงและการเก็บเกี่ยวสามารถทำให้เป็นมาตรฐานเพิ่มประสิทธิภาพทางเกษตรกรรมสามารถจัดพืชผลให้เหมาะแก่บริเวณที่ปลูกการปลูกแบบเป็นระเบียบทำให้การใช้เนื้อที่คุ้มค่ามากกว่าพืชผสม เกษตรแบบไร่นาสวนผสมจะเป็นการทำกิจกรรมการเกษตรหลายๆอย่างเพื่อตอบสนองการบริโภคและลดความเสี่ยงจากราคาผลผลิตและภัยธรรมชาติกิจกรรมทางการเกษตรไม่จำเป็นต้องเกื้อกูลกันเช่นการเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู รวมกับการปลูกพืช การปลูกโกโก้แซมในสวนมะพร้าวหรือการเลี้ยงปลาในร่องสวนผลไม้หรือร่องผัก โดยปกติแล้วเกษตรกรที่ยึดอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักมักจะมีพื้นฐานทางการเกษตรที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษอยู่แล้วผู้ที่คิดจะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเกษตรกรควรจะศึกษาว่าตนเองจะมีความพร้อมแค่ไหนอะไรคือสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมซึ่งมีหลักใหญ่ๆอาทิต้องมีที่ดินของตนเองหรือมีพื้นที่เช่าในการทำเกษตรมีความรู้ด้านการเกษตรมีเงินทุนหมุนเวียน มีความขยันหมั่นเพียรและมีความแข็งแรงทางด้านร่างกาย สำหรับผู้ที่จะยึดการเกษตรเป็นอาชีพเสริมงานหลักที่ทำอยู่แล้วเช่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือสุกรจำนวนไม่มากในขณะรับราชการครูหรือทำเป็นธุรกิจบริการทางการเกษตรเช่นจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ รับจัดสวนหย่อมจำหน่ายเครื่องมือทางการเกษตรผลผลิตจากการเกษตรหรือจะเพาะพันธุ์ปลาตู้ปลาสวยงามจำหน่ายก็สามารถทำได้เช่นกัน ในสังคมการอยู่ร่วมกันย่อมมีความหลากหลายของผู้คนที่มีสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพต่างๆทั้งคนปกติและคนพิการโดยเฉพาะคนตาบอดซึ่งในปัจจุบันการได้รับโอกาสในการศึกษาที่เท่าเทียมกันได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขามีความสามารถและศักยภาพในการพัฒนาตนเองสู่อาชีพต่างๆที่หลากหลายมากขึ้น การเกษตรจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนตาบอดสามารถจะเรียนรู้และฝึกฝนพัฒนาเป็นอาชีพหลักของพวกเขาได้ดี เช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆที่สามารถสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ คนตาบอดที่ยึดมั่นในอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักมักจะไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ แต่จะมีการพัฒนาต่อยอดขยายผลผลิตหลากหลายมากขึ้น เพื่อขยายตลาดสร้างรายได้ อย่างเช่น คุณเจรวัฒน์เหล่าว่าง ซึ่งทำทั้งนาข้าว ทำทั้งไร่มันสำปะหลัง และยังมีการทำสวนลำไยกับลิ้นจี่ ยิ่งไปกว่านั้นยังเพิ่มอาชีพทำการค้าขายอุปกรณ์การเกษตรอีกด้วย นับเป็นความสำเร็จในอาชีพของเกษตรกรตาบอดที่สมควรได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่ง
ผมชื่อนายเจรวัฒน์ ละว่างครับ อยู่ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ การศึกษาก็เข้าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ชั้นประถมนะครับ แล้วไปต่อเรียนร่วมกับคนปกตินะครับ ที่มัธยมต้นที่กรุงเทพครับ จบการศึกษามัธยมปีที่สามครับ พอจบผมก็ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรรมนะครับ การอบรมนะครับก็พื้นฐานนะก็จากที่โรงเรียนนะสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็จะมีอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตร แล้วก็ไปเรียนไปตามตามคาบที่เราเรียน แล้วก็อาจารย์ก็จะพาไปดูงานที่นู่นที่นี่ พอหลังจากเรียนจบที่นั่นก็เราก็ไปร่วมเวลามีการอบรมหรือเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเราก็ไปร่วมกับเขาอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดความรู้แล้วก็เกิดความชำนาญ แล้วเราก็มาบวกกับประสบการณ์ที่เรามีที่เราทำพื้นพื้นเพของเราอยู่แล้วครับ ก็เลยได้มาครับ
ชะตากรรมของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกำหนดได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเจรวัฒน์ในวัยเด็กทำให้ต้องเสียสายตาไป เนื่องจากเกิดอาการตาแดงขั้นอันตราย แล้วยังมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เกิดอุบัติเหตุจากการเล่นฟุตบอล ลูกฟุตบอล ถูกเตะเข้าตาอีกข้างหนึ่งอย่างรุนแรง เป็นผลให้ดวงตาทั้งสองข้างไม่สามารถจะมองเห็นได้อีก
ก็ผมจะทำสวนนะ ถ้าเป็นสวนก็จะมีสวนหน่อหวานนะครับ แล้วก็สวนลำไย สวนกล้วย สวนลิ้นจี่ แล้วก็จำพวก พืชไร่ก็จะมีมันสำปะหลังข้าวโพด ทำนาอีกส่วนหนึ่งเอาไว้บริโภคในครอบครัวครับครับที่ร้านก็จะมีพวกอุปกรณ์การเกษตรปุ๋ย ฮอร์โมนยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าทั่วไปวิธีการก็มันจะมีอยู่สองอย่างคือเราจะทำตัวเบรลติดเอาไว้นะครับเวลาเราจะหาแล้วก็คลำไปตาม ตัวเบรลข้อที่สองก็คือเราจะ วางเป็นจุดเป็นตำแหน่งเป็นจำพวกครับยาฆ่าแมลงเราก็จะไว้กลุ่มของฆ่าแมลงแล้วก็กลุ่มเชื้อราเราไว้กลุ่มของเชื้อรามันก็จะทำให้เรา หาได้ง่ายขึ้นนะในเรื่องของการจำหน่ายนะครับถ้าเป็นกล้วยเนี่ยผมจะจำหน่ายเองนะครับพวกมันสำปะหลังก็ส่งที่โรงงานนะครับส่งที่โรงงานที่เขาทำเกี่ยวกับ เรื่องของอาหารสัตว์ถ้าเป็นมันสำปะหลังเนี่ยเราต้องไปส่งเองครับถ้าเป็นลำไยถ้าลำไยนี่จะมีหลายรูปทางครับคือจะมีพ่อค้ามาซื้อถึงสวนก็มีนะครับมาซื้อแบบเหมาสวนก็มี แล้วก็หรือเราจะเก็บเองแล้วก็ไปเอาไปขายให้กับโรงก็มีแล้วก็ถ้าจะมีการแปรรูปนะครับถ้าราคามันถูกนะครับถ้าราคาสดมันถูกแล้วก็แปรรูปเป็น ลำไยอบแห้งอันนี้ถ้าลำไยอบแห้งนี่ต้องส่งตรงไปที่จีนอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ลำไยอบแห้งนี่ทาง เมืองไทยนี่ไม่ค่อยจะบริโภคเท่าไหร่ครับ
สิ่งหนึ่งที่เห็นจากการเป็นเกษตรกรของคุณจิรวัฒน์คือ ความมุ่งมั่น พยายามพัฒนาด้วยใจรัก จึงทำให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรอย่างมีคุณภาพ ลำไยที่ส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลที่หนึ่งประเภทลูกใหญ่ที่เรียกว่าจัมโบ้ นอกจากนั้นเกษตรกรผู้นี้ยังได้รับเกียรติประวัติอีกมากมายในชีวิต ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตคนพิการในด้านการเกษตรจาก เอ พี ซี ดี เผยแพร่ให้สิบประเทศในอาเซียนได้รับรู้ว่า คนตาบอดสามารถประกอบอาชีพได้เหมือนบุคคลทั่วไปในสังคมเดียวกัน
เคล็ดลับของผมก็คือ ตื่นเช้ากว่าคนปกติเวลานะครับไปสวนเราก็ต้องไปเช้ากว่า เวลากลับบ้านก็ต้องกลับดึกกว่า ถ้าเราไปเช้าแล้วก็กลับดึกเนี่ยเราจะทำได้ปริมาณพื้นที่เนี่ยจะเท่ากับคนปกติ แต่ถ้าเราไป พร้อมเดียวกับเขาแล้วก็กลับพร้อมเดียวกันเนี่ยเท่ากับเราทำได้น้อยกว่า คนปกตินะครับ
ด้วยแรงบันดาลใจความมุ่งมั่น ความพยายามในการพัฒนาองค์ความรู้ การฝึกทักษะในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ล้วนเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ซึ่งทั้งหมดนี้ คนตาบอดในยุคปัจจุบันได้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้
คนที่คิดจะมาทำนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตร จะต้องเป็นคนที่รักในเรื่องของเกษตร รักต้นไม้รักธรรมชาติ มันถึงจะทำได้ครับ เพราะว่าในเรื่องของเกษตรเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้ว่ามัน มันต้องยังไงครับมันต้องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมอีกทั้งเยอะแยะเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรารักมันเราถึงจะอยู่กับมันได้ครับ ถ้า ไม่เคยไม่มีประสบการณ์ทำมาก่อนเนี่ยเบื้องต้นเราต้องไปอบรมก่อนครับ อบรมให้รู้ <coughs> ถึงพืชต่างๆว่ามันชอบ อย่างเช่นข้าวเนี่ยก็มันจะมีข้าวทั้งไวแสงและไม่ไวแสง เราต้องรู้อย่างนี้ก่อนแล้วก็พวกผลไม้ก็เช่นเดียวกัน อย่างลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ไม่ไวแสง แต่ว่าลิ้นจี่นี่เป็นพืชผลไม้ที่ไวแสง พอเรารู้นิสัยของมันเราถึงจะประสบความสำเร็จตรงนี้ครับ
รายการรวมใจเป็นหนึ่งหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่สนับสนุนรายการของเราทำให้เรามาพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ เสาร์อาทิตย์หน้า จะเป็นผู้ดำเนินรายการท่านไหนติดตามกันต่อไปวันนี้เอกพงษ์นพสกุลพร้อมทีมงานรวมใจเป็นหนึ่งลาคุณฟังไปก่อน จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขกับวันสงกรานต์กับวันหยุดยาวแบบนี้นะครับสวัสดีครับ
ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาสเพียงขอให้เขาได้มีโอกาส